อืม แหล่นชอบใช้เสียงเสียงดัง กันเอาไว้อย่าให้น้องออกนนเรียกน้องเข้ามานี่เร็ว สีเงินเข้ามาข้างในลูก เฉีย เข้ามาข้างในออกไปถนน อ้อยต้อนน้องเข้าข้างในเร็วอ้อยเร็ว เร็วอ้อยพาน้องเข้าข้างในเร็วเร็วโอ้ยฉลบเหมือดซ่อนตัว โอ้ยซ่อนตัว <laughs> ซ่อนตัวหมดละ มันช่อนตัวกันหมดละ ดูสิ โอ้ย โอ้ย ซ่อนตัวแล้วน้องซ่อนตัวแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ซ่อนพ้นไหม หนีเร็วหนีเร็วนู่นนู่นตุนตุนตุนไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเน่เน่ เน่ตามน้องหน่อยเร็วโอ้ย เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ้อยไปรับแล้ว มาอ้อยมาอ้อยพาน้องขึ้นมาเร็ว อ่ะอ่ะอ้อยพาน้องขึ้นมาเออเออโดดตามเจ๊อ้อยมาโอ้ยอ่ะโดดตามขึ้นมาเร็ว
อ้อย
อ้อยเอ้ยระวังตัวเองจะทับน้อง ตัวก็ใช่เบาเอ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 า อืม อืมอืม เอานู่นนู่นนู่น ไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว ไอ้พริกหายไปไหนแล้วนู่นนู่นนู่นมันโผล่แล้วมันโผล่แล้ว มันโผล่แล้วเอาทำไมอะ มาแล้วเสียเงินมาแล้ว อืม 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 เฮ้ย จอนละ เอ้ย ปลุกมันไง โอ้มันไม่ตื่นเลย โอ้เอาหนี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 เพ่นแล้วเพ่นแล้วมาหาเจเน่แล้ว <laughs> มะขามสังเกตการอยู่นู่น มะขาม ไม่มาเล่นกับน้องอะลูก อะไรหญิงอ้อย เด็กน้อยตัวหนึ่ง <laughs> อันเนตอ่ะ นู่นอ่ะ เออเออ เอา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  เอาอะไรกันล่ะนะอ่ะ เอา เอาความข้องใจเจเนตเล่นอะไรวะ อืม ซุ้มนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยเนต ซุ้มนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยซุ้มเนี่ย กะละแมขมอ้อยกันนะ กะละแมไอเนตไปช่วยอ้อยดิ
ไม้จะฟาดหน้าหนูแล้ว
ก็หนูตัดยาวเหลือเกินนี่ คาถาดาเมเยอร์อะไรยาวขนาดนั้น
เขาให้มันยาวเหนือหัวเขาบอก
เหรออ๋อ
เขาบอกไม่รู้ความจริงหรือหลอก ไปเล่นกับหมาก่อน
ไม่รู้ดิแม่ไม่เคยเป็นดรัมเมเยอร์ แม่เป็นแต่ farmer <laughs> ไปเข้าบ้านเถอะ